เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนเมลอนเมลอนเลยสุดท้ายสุดท้าย มาเลยลูกสาวโอ้โหมาแล้วโอ้โหมาแล้ว เมลอนเมลอนเมลอนเลย เฮ้ย มาสุดท้ายได้ไงขึ้นมาบนเวทีก่อนขึ้นมาบนเวทีก่อน พี่จ๋า ขอโอ้ยรับเงินรางวัลก่อน ขอบคุณค่ะคุณพี่สุดสวย ขอบคุณนะคะคุณพี่สุดสวย เอามีค่ะมีค่ะ มีค่ะรับเงินรางวัลหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ รับเงินรางวัลกับพี่คุณพี่ใจดีอย่างนี้น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ เออขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลยนะคะน่ารักมาก เอ้ยเอ้าหนู หนูอายุเท่าไหร่อ่ะลูก อันนี้ เอ้าหนู
ไอ้นี่มันตลกเลย เป็นทั้งวง
ขอบคุณค่ะคุณพี่ อะไรนะคะอ๋อถ้าอันนี้เป็น100ถ้าเป็น500เหรอ อย่างนี้เลย ถ้าได้เป็นพันจะยังไงคะ โอ้ คนลุก ได้เป็นพันและสาธุเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ อะไร อ๋อเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ คิดว่าเอ็นดูคณะหมูเด้งของเรา อะไรนะคะ น้องอยู่ตรงนั้นขอบคุณด้วยขอให้คุณพี่ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะน่ารักมากๆหน้าตาดีด้วยจิตใจยังดีอีกด้วยสุดยอดเลยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ มีน้องเมย์เพิ่งขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวขอเมลอนอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวเมลอนอีกรอบหนึ่งได้ไหมลูก ขอเสียงให้น้องเมย์ทั้งสามคนหน่อยเร็ว ไหนขอดูน้องเมย์หน่อย ตัวตึงมากเสื้อชมพู ชมพูตัวตึง มาโอ้โห โอ้โห ฉันก็ยังที่ไม่เอา โอ้สดใสมันหัวใจดี ให้เธอที่ไม่มีทางใจว่าเดียว เอาละที่นี้สักต้องเล่นกันแล้วเชียวกันง่ายง่ายง่ายสักเดียว มาตาแต่มันบอกเลยอยากที่แม่ไม่รู้ต้องทำยังไงไอ้ผู้สาวที่ก็มาไม่ไหวอันนี้มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเป็นนัวแล้วยังไงจ้าน้องแม่จ๋าเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย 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 ลูกใครเนี่ย โอ๊ยอย่างอื่นก็ไม่มาแล้วเป็นคนละไปคนก็ไม่รู้คนอยากแบบให้ไปใส่ถ่านมาแล้วเมื่อกี้ถ่านหมดเพื่อนเพื่อนน้องไหมมีแต่ชุดได้ไหมไม่งั้นจะรับปากแล้ว โอ้โหเมาแล้วบอกลูกอะไรเนี่ยโอ้เราเราเรา ชนเรือตัวในน้อง แต่ขับจะอยู่ไม่ไหววันนี้จะไปไหม วันนี้จะเอาคนไหนเมรอนอีเมรอนเมรอนเลยร้อนหน่อยนะเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย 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 เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยมันต้องเป็นที่สวย ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลย เอ้ยเหนื่อยไหมคะ มาอีกแล้ว อ๋อตัวเล็กยังไม่ได้ตัวเล็กไปเติมถ่านมาค่ะเมื่อกี้ตัวเล็กถ่านหมด คุณพ่อใส่ถ่านให้แล้ว เอาขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวขึ้นมาเต้นกับพี่ข้าวอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวพี่ข้าวขอร้องเพลงช้าพักเหนื่อยนิดนึง เพราะว่า ตอนนี้แดนเซอร์พี่ข้าว จะเป็นลมแล้วนะคะเพราะว่าอายุเยอะนิดนึง ไม่เป็นไรนะสังขารมันไม่เที่ยง แปลกเอง โอ้ย18หรอ อุ้ยก็จริงนะเมื่อกี้อะเห็นแล้วล่ะที่เขาแจกเงินให้เด็กเราก็ไปรอรับด้วยเราก็แอปเนียนได้อยู่18 18หรอโอเคสู้ๆนะ พรุ่งนี้60แล้วล่ะ อย่า ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆด้วยนะคะที่มาเต้นกับพี่ข้าวนะคะ เดี๋ยวข้าวจะมาร้องซิงเกิลแรกให้ฟังค่ะเป็นเพลงช้าๆถ้าคนไหนทันช่องสบายดีทีวีน่าจะเคยได้ยินเพลงนี้กันค่ะทันไหมคะ ถ้าทันเพลงหนูไหมคะ จริงเหรอคะ จำหน้าหนู10 ปีที่แล้วได้ไหมคะจำได้ด้วย ต่างกันมากไหมคะมาก คุณพี่ เราก็บอกได้ว่าแบบก็เปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างนั้นก็ได้เราก็ไม่ต้องพูดความจริงไปเสียทุกอย่างมากด้วย ก็มากจริง อะไรนะคะน่ารักขึ้นโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอ้เยี่ยมค่ะลูกสาวเดี๋ยวเราเต้นเพลงช้ากับพี่ข้าวกันเลย อ่ะเอาเพลงนี้เลยโทษฉันดีกว่าที่รับสายค่ะ เออ สวัสดีด้านนอกด้วยนะคะสวัสดีนะคะ ต้นข้าวอาสยามนะคะ ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร ทุกๆครั้งก็ยังหวั่นไหว ไม่รู้จะหักข้ามใจยอมรับว่าไม่ชิน ทุกสายที่โทรจากเธอ ฉันก็เผลอรับมันทุกครั้งคำที่เธอบอกทุกอย่างโกหกก็ยังขอได้ยิน ก็ยังไม่เองทุกทีไม่รู้จะหนีแบบไหน เมื่อที่ตัวเองยอมแข็งใจ มันลำบากตรงไหนแค่กดทิ้ง ไม่เพราะเธอได้โทรมาหาโทษฉันดีกว่าที่รับสาย บอกเลยว่ายังทำใจไม่ได้ ยังไม่พร้อมจริงๆในสมองก็ยังสับสน กับเหตุผลและบางสิ่ง ทั้งที่เธอไม่รักกันจริง ฉันก็ยังกดทิ้งหนีเธอไม่ได้ เลย เสียงเหมือนเดิมไหมคะ หน้าเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ แม้จะเสียงเรียกดังเข้ามา รู้ไหมฉันน้ำตาจะไหล ใจก็สั่นกดรับไปรับสายอย่างที่ฉันเคย ฉันหวังว่าครั้งต่อไป ก็ไม่รับสายเธอเสียที หยุดนะคนไม่รักดีใจอ่อนอย่างนี้ไม่ชอบเลย อ่อนแอไปเองทุกทีไม่รู้จะมีแบบไหน เลือกที่ตัวเองไม่ยอมแข็งใจ มันบาดตรงไหนแค่กดทิ้ง ไม่โทรเธอไม่โทรมาหาโทษฉันดีกว่าที่รับสายบอกเลยว่ายังทำใจไม่ได้ ยังไม่พร้อมจริงๆในสมองก็ยังสับสน ทั้งที่เธอไม่รักจริงฉันก็ยังกดทิ้ง มีเธอไม่ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ ร้องเพลงของข้าได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่โทรเธอไม่โทรมาหาโทษฉันดีกว่าที่รับสายบอกเลยว่ายังทำใจไม่ได้ ยังไม่พร้อมจริงๆในสมองก็ยังสับสน กับคำถามบางสิ่ง ทั้งที่เธอไม่รักจริงฉันก็ยังคงทิ้ง มีเธอไม่ได้
รู้เหรอ รู้ว่ามีที่นั่งแล้วนะ นั่งอาจารย์ว่างแล้ว
มี เธอไม่ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังแบบจำเพลงนี้ได้อยู่ถึงแม้ว่าแบบจะผ่านไปประมาณ 10 ปี จากเด็กๆจากตอนที่ทุกคนเด็กๆตอนนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้วอ๋อจากต้นข้าวหน้าเก่าก็หน้าใหม่แล้ววันนี้นะคะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะวันนี้นี่ปลาบปลื้มใจมาก อาจารย์เมธานาสารีนะคะครูเพลงของต้นข้าวเองขอเสียงปรบมือให้อาจารย์หน่อยนะคะเป็นคุณครูที่ทำให้ต้นข้าวเป็นต้นข้าวอาสยามในวันนี้ วันนี้แบบแอบเกรงกิสกะเลย <laughs> เพราะว่าครูมาดูเองนะคะครูคะถ้าหนูร้องเพี้ยนก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ พอดีเต้นมาเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่อาจารย์มาดูหนูวันนี้นะคะเก่งเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีกำลังใจจากทุกคนเดี๋ยวช่วยร้องเพลงนี้กันได้นะคะสวัสดีด้านนอกด้วยนะคะเห็นความสวยชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดขยับมาด้านในได้ค่ะ เพลงต่อไปนี้มอบให้กับคนที่ มีความรัก ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งกลับมาเดี๋ยวเต้นกับพี่ข้าวก่อน ไหวไหมไหวไหม ในโลกเป็นไง ตั้งแต่ได้เห็น พี่บ่าวก็เป็นคนนั้นในหัวใจ ยอมทำทุกอย่างเพื่ออยากอยู่ใกล้ ยอมทั้งหัวใจ ให้พี่บ่าวคอย ไม่รัก มามองไม่เห็น ปากพูดไม่เป็นเหมือนถูกจิ้งจอก หูไม่ได้ยินฟังอะไรไม่คล่อง ถ้าน้องตาน้องคงไม่รู้ตัว ก็เป็นพันนี้คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุขใจ นักแม้ไม่หยุดพักหัวใจไม่กลัว ดังฝนพรำตรง รักฉันลืมตัวไม่ลืมหัวตา ที่เบา มา ว่าใครคิดถึง กระซิบให้ซึ้งถึงดวงดาราอยากบอกตรง ลองจริงที่ใจ เมื่อไรพี่อยากจะหันมารักน้อง พี่บีมาถ่ายรูปกันได้นะคะ ก็ถ่ายรูปได้นะคะทุกคนเพราะว่าต้องเข้าแต่งหน้ามานานมาก แต่งหน้ามา3 ชั่วโมง ก็เป็นพันนี้ คนมีความรักก็เป็นพันนี้สุขใจ นักแม้ไม่หยุดพักหัวใจไม่กลัว ดังฝนพรำตรงฤดู รักฉันลืมตัวไม่ลืมหัวตา ว่าใครคิดถึง กระซิบให้ซึ้งถึงดวงดารา อยากบอกตรงลมที่ที่ใจ เมื่อไรพี่อยากจะหันมารักน้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยโอ้โหคุณพี่ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ขายเหรอคะ ซื้อมาฝากหนูเลยเหรอ โอ้ขอบคุณนะคะ อ๋อเป็นแขกมาเที่ยวด้วยสุดยอดเลย ขอบคุณนะคะพี่ค่ะได้เลยค่ะหนูให้พี่ถ่าย20 รูปเลยค่ะ ให้ทั้งตังค์ให้ทั้ง มะม่วงสุดยอดเลย นี่ซื้อกลับบ้านแล้ว ขอบคุณนะคะคุณพี่ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากๆเลย คนสมุทรปราการนี่ใจดีจังเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอให้คุณพี่ มาอีกแล้ววันนี้หนูรอดโอ้โห ฝากให้พี่แดนเซอร์ด้วยขอบคุณนะคะคุณพี่โอ้ขอบคุณนะคะมะม่วงเบา นี่เป็นมะม่วงชื่อร้านอุ้ยขอบคุณนะคะเดี๋ยวพี่มาโปรโมทร้านเหรอพี่มาโปรโมทชื่อร้านอะไรคะ ร้านไหนคะร้านต้นหอมกะปิหวานขอบคุณค่ะ ขอบคุณร้านต้นหอมกะปิหวานด้วยนะคะน่ารักมากเลยมาฝากหนูแล้วก็ฝากพี่แดนด้วยและนี่เลย ร้านบ้านสวนทองม้วนกะทิสดด้วยนะคะขอบคุณนะคะพ่อแม่แม่ทุกร้านเลยนะคะน่ารักมากๆร้อนๆเลยนะคะนี่ทุกคนจ๋า กลืนน้ำลายไปหนึ่งที เปรี้ยวปากเลยเปรี้ยวปากเลยวันนี้นี่โอ้โหกะปิของเขานี่ข้นๆเลยนะจ๊ะนี่นะคะต้นหอมกะปิหวานนะคะขอบคุณด้วยนะคะไหนร้านอยู่ตรงไหนอ่ะคุณพี่ ไหนต้นหอมกะปิ อยู่ตรงนู้นขอบคุณนะคะเดินมาไกลซะด้วยขอบคุณนะคะขอให้ขายดิบขายดีขอบคุณร้านบ้านสวนทองม้วนด้วยนะจ๊ะสุดยอดเลยที่มาพี่หนุ่งหนิงด้วยกันกับหนูเมื่อกี้ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาฟังเพลงช้าๆอีกสักเพลงหนึ่งได้นะคะหนูขอชิมแล้วกัน น้ำลายไหลแล้วอ่ะได้เห็นกะปิก็ หอมเลยชวนใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บอกทุกความรู้สึกที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นอย่างนั้น แอบชอบเธอแอบมองเธอมาตั้งนานแต่เพียงคนที่ไม่เคยเห็นบอกไป รู้สึก เหมือนมีอะไร ที่ เข้าไป ได้ยินในไร งานและเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงใจฉันเองที่มันดั ชื่อเธอและข้างในที่มีมันล้น ลองฟังแล้วต้องมองหา เอาหูมาที่ใจฉันและสำหรับสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณพี่สุดสวยด้วย บอกสิ เมื่อมันมีอะไรมาแค่ เธอลองเดินเข้ามาก็แค่ได้ยังไงไรบ้างไหม และสิ่งที่เธอได้ยิน ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังแล้วต้องมองหา เอาหูมาที่ใจฉันและที่เราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มี มันล้นปรี มองไปแล้วต้องร้องไห้ เอาหูมาที่ใจฉันและสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน ตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอ มันมีแค่เธอ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ยุ่งเลย
ทำไมทุกคนน่ารักกันขนาดนี้นะคะวันนี้คือแบบนึกว่า ข้าวจะมามอบความสุขให้กับทุกคนเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนก็มอบความสุขให้ข้าวด้วยขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยโอ้ยข้าวจะจำสมุทรปราการไม่ลืมเลยไหนขอเสียงสมุทรปราการดังๆหน่อยแล้ว สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขยับจังหวะขึ้นมาสักนิดนึง วอร์มแข้งวอร์มขารอนะคะเพลงนี้ เดี๋ยวเราจะมาสนุกกันนะคะ โอ้ บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กินยามใดทาน มีดอกสีแดงแล้วชวนชม